สงครามเดือดที่โลกไม่เคยคิดว่าจะเกิดขึ้นได้กลายเป็นจริง และไทยแลนด์คือศูนย์กลางของการต่อสู้ที่ถูกจารึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ เมื่อความขัดแย้งที่ซ่อนเร้นมาตลอดหลายปีเริ่มก่อตัวกลายเป็นไฟสงครามที่ไม่อาจหยุดยั้งได้บทบาทของไทยแลนด์จึงเปลี่ยนไปจากเพียงแค่ชาติเล็กในสายตาของมหาอำนาจกลายเป็นสมรภูมิที่โลกต้องจับตามองไม่ใช่แค่เพราะภูมิศาสตร์ที่สำคัญแต่เพราะความแข็งแกร่งและการตัดสินใจที่เด็ดขาดของกองทัพไทยที่พร้อมยืนหยัดปกป้องผืนแผ่นดินด้วยเลือดและชีวิต ห้วงเวลาแห่งความมืดมิดนี้เต็มไปด้วยเสียงปืนระเบิดและการเคลื่อนพลที่เข้มข้นทุกสายตาเฝ้าจับจ้องว่าไทยแลนด์จะรับมือกับศัตรูที่มีกำลังเหนือกว่าด้วยวิธีใดแต่สิ่งที่ทำให้โลกต้องประหลาดใจก็คือความเป็นเอกภาพและหัวใจนักสู้ของประชาชนไทยทั้งประเทศ ไม่ว่าจะเป็นทหารในสนามรบหรือชาวบ้านในแนวหลังทุกคนต่างรวมใจกันเป็นหนึ่งเดียวพลังใจนี้คือสิ่ง ที่ไม่มีใครสามารถซื้อหรือสร้างได้ในเวลาสั้นๆมันคือหลักฐานของชาติที่สืบทอดจากบรรพบุรุษผู้เคยต่อสู้เพื่อปกป้องเอกราชมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน ในสนามรบกองทัพไทยได้แสดงให้เห็นถึงความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีที่พัฒนาขึ้นมาเอง ทั้งระบบป้องกันภัยทางอากาศที่สามารถสกัดการโจมตีจากข้าศึกได้อย่างแม่นยำโดรนลาดตระเวนที่บินอยู่เหนือฟ้าเพื่อตรวจจับความเคลื่อนไหวและรถถังสมรรถนะสูงที่ถูกส่งเข้าสู่แนวหน้าทุกอาวุธกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งการพึ่งพาตนเองที่ทำให้ข้าศึกต้องเกรงกลัวแต่ที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นคือวิธีการรบแบบใหม่ที่ไทยแลนด์ได้ฝึกฝนมาอย่างยาวนานการรบแบบกองโจรในป่าลึกถูกผสมผสานเข้ากับยุทธวิธีสมัยใหม่สร้างความได้เปรียบเหนือศัตรูที่ไม่คุ้นชินกับภูมิประเทศและความแกร่งของนักรบไทย ท่ามกลางเสียงระเบิดที่ก้องสะท้อนอยู่ในหุบเขาความทรหดและเสียสละได้ปรากฏขึ้นอย่างชัดเจน เรื่องราวของเหล่าทหารที่ยอมสละชีวิตเพื่อปกป้องเพื่อนร่วมรบและผืนแผ่นดินไทย ถูกเล่าขานกันอย่างไม่รู้จบภาพของธงชาติที่โบกสะบัดอยู่เหนือแนวรบกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนทั้งประเทศนี่ไม่ใช่เพียงการต่อสู้เพื่อชัยชนะทางการทหารแต่คือการต่อสู้เพื่อเกียรติและศักดิ์ศรีของชาติไทยที่ไม่มีวันยอมจำนนต่ออำนาจใด ฮ่าฮ่า สงครามครั้งนี้ยังได้เผยให้โลกเห็นถึงบทบาทของพันธมิตรและการทูตที่ซับซ้อนไทยแลนด์ไม่ได้ต่อสู้อย่างโดดเดี่ยวแต่เลือกที่จะใช้สมดุลระหว่างการเจรจาและการสู้รบเพื่อรักษาผลประโยชน์สูงสุดของชาติแม้จะมีมหาอำนาจหลายฝ่ายเข้ามาเกี่ยวข้องแต่การตัดสินใจของไทยแลนด์ชัดเจนว่าชะตากรรมของชาติจะถูกกำหนดด้วยมือของคนไทยเองไม่ใช่ด้วยคำสั่งของใครจากภายนอก เมื่อสงครามยืดเยื้อความเหนื่อยล้าก็เริ่มแผ่ซ่านแต่หัวใจนักสู้กลับไม่เคยอ่อนแรงประชาชนยังคงรวมแรงร่วมใจในการสนับสนุนกองทัพไม่ว่าจะเป็นการส่งเสบียงการอพยพผู้คนหรือแม้แต่การอาสาเข้าไปช่วยงานในแนวหลังทุกการกระทำสะท้อนให้เห็นว่าชาติไทยไม่ได้มีเพียงกองทัพที่แข็งแกร่งแต่ยังมีประชาชนที่กลายเป็นกำแพงเหล็กคอยปกป้องแผ่นดินร่วมกัน ท้ายที่สุดความจริงได้ปรากฏให้โลกเห็นว่าสงครามครั้งนี้ ไม่ได้เป็นเพียงการต่อสู้ด้วยอาวุธยุทโธปกรณ์เท่านั้นแต่คือการต่อสู้ด้วยจิตวิญญาณที่ยิ่งใหญ่ไทยแลนด์ได้พิสูจน์แล้วว่าความรักชาติความเสียสละและความมุ่งมั่นคือพลังที่สามารถพลิกสมรภูมิได้ศัตรูอาจมีอาวุธที่ทันสมัยกว่ามีกำลังพลมากกว่าแต่มิอาจสู้กับหัวใจที่ไม่เคยยอมแพ้ของคนไทยได้ นี่คือการต่อสู้ที่จะถูกจารึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ว่าเป็นสงครามแห่งศักดิ์ศรีสงครามที่ไทยแลนด์ยืนหยัดด้วยตัวเองและส่งเสียงก้องไปยังทั้งโลกว่าไม่มีอำนาจใด เสียงสะท้อนของสงครามยังคงดังไม่ขาดหายราวกับเป็นบททดสอบครั้งใหญ่ ที่ชะตากรรมได้ส่งมาท้าทายไทยแลนด์ทุกเสี้ยววินาทีคือความตึงเครียดและการตัดสินใจที่ต้องแลกด้วยชีวิตบนสมรภูมิที่เต็มไปด้วยควันปืนและเศษซากปรักหักพังนั้นไม่ได้มีเพียงการปะทะด้วยกำลังทางทหารแต่ยังเป็นเวทีที่สะท้อนให้เห็นถึงความแข็งแกร่งของหัวใจมนุษย์ที่ไม่เคยยอมแพ้ต่อชะตากรรมทหารไทยนับหมื่นยืนหยัด อยู่ในสนามรบด้วยความศรัทธาในคำสาบานที่จะปกป้องผืนแผ่นดินและธงชาติไทยไม่ว่าจะเจ็บปวดหรือต้องเผชิญกับความตายก็ตาม ศัตรูที่ยกทัพเข้ามาอาจจะมีเครื่องจักรสงครามที่ยิ่งใหญ่กว่ามีเทคโนโลยีจากมหาอำนาจที่ทันสมัยแต่สิ่งที่พวกเขาไม่เข้าใจคือพลังของแผ่นดินที่ผูกพันกับเลือดเนื้อและวิญญาณของคนไทยทุกหยาดเหงื่อและคราบน้ำตาของทหารและประชาชนได้ถักทอเป็นกำแพงที่แข็งแกร่งกว่ากองทัพใดๆในโลกยุทธวิธีการรบที่ปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ไม่เพียงแต่สร้างความได้เปรียบแต่ยังทำให้ศัตรูสับสนและสูญเสียขวัญกำลังใจในทุกย่างก้าว ในยามค่ำคืนที่มืดมิดป่าเขาของไทยกลายเป็นปราการที่ยากจะทะลวงเข้าไปได้กองกำลังพิเศษไทยเคลื่อนไหวอย่างเงียบงันใช้ความชำนาญในภูมิประเทศเป็นอาวุธลับที่ทรงพลังทุกการซุ่มโจมตีทุกการเคลื่อนไหวที่คาดไม่ถึงทำให้ข้าศึกต้องเผชิญกับความหวาดกลัวอย่างที่ไม่เคยเจอมาก่อนขณะที่ฟ้าสางโดรนลาดตระเวนและหน่วยสื่อสารความเร็วสูงก็ส่งข้อมูลไปยังหน่วยบัญชาการหลักทำให้กองทัพไทยสามารถวางแผนและเคลื่อนพลได้อย่างแม่นยำการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีสมัยใหม่และภูมิปัญญาดั้งเดิมคือสิ่งที่ทำให้ไทยแลนด์กลายเป็นคู่ต่อสู้ที่ประมาทไม่ได้ เบื้องหลังแนวหน้าความเข้มแข็งของประชาชนยังคงส่องประกายพ่อแม่ที่ส่งลูกหลานเข้าร่วมกองทัพยืนหยัด ด้วยน้ำตาแห่งความภูมิใจไม่ว่าผลของสงครามจะออกมาเช่นไรเกียรติของการปกป้องชาติถือเป็นมรดกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่พวกเขามอบให้ลูกหลานโรงเรียนหลายแห่งกลายเป็นศูนย์ช่วยเหลือโรงพยาบาลสนามถูกตั้งขึ้นแทบทุกหัวเมืองและอาสาสมัครจากทุกภาคส่วนต่างหลั่งไหลเข้ามาช่วยเหลือกันราวกับครอบครัวเดียวภาพเหล่านี้สะท้อนให้เห็นว่าสงครามครั้งนี้ไม่ได้ทำให้คนไทยแตกแยกแต่กลับยิ่งรวมใจให้แน่นแฟ้นกว่าเดิม ในสมรภูมิทางการเมืองไทยแลนด์ต้องเผชิญกับแรงกดดันจากนานาชาติที่ต่างมีผลประโยชน์ในภูมิภาคมหาอำนาจหลายชาติพยายามเข้ามามีบทบาทบ้างเสนอการช่วยเหลือบ้างหวังใช้สถานการณ์เพื่อผลประโยชน์ของตนเองแต่รัฐบาลไทย ยืนยันหนักแน่นว่าชะตากรรมของประเทศจะต้องถูกกำหนดโดยคนไทยไม่ใช่ด้วยเกมการเมืองของต่างชาติท่าทีที่เด็ดขาดเช่นนี้ทำให้โลกต้องทบทวนใหม่ว่าไทยแลนด์ไม่ใช่เพียงผู้เล่นตัวเล็กแต่คือกำลังสำคัญ ที่พร้อมกำหนดทิศทางอนาคตของภูมิภาค ระหว่างการรบอันยืดเยื้อเรื่องราวของความเสียสละ และมิตรภาพก็ได้ถือกำเนิดขึ้นมากมาย มีทหารผู้หนึ่ง ที่ยอมเอาชีวิตเข้าแลกเพื่อช่วยเพื่อนร่วมรบออกมาจากวงล้อมของศัตรูมีเด็กหนุ่มในหมู่บ้านที่เสี่ยงชีวิตพายเรือส่งเสบียงไปยังแนวหน้าทั้งหมดนี้คือหลักฐานของหัวใจที่กล้าแกร่ง และจิตวิญญาณที่ไม่เคยยอมแพ้ความทรงจำเหล่านี้จะถูกเล่าขานต่อไปอีกหลายชั่วอายุคนว่าเมื่อถึงเวลาที่ชาติบ้านเมือง ต้องการคนไทยทุกคนก็พร้อมลุกขึ้นมาปกป้องด้วยเลือดและชีวิต ในที่สุดสิ่งที่โลกได้เรียนรู้จากสงครามครั้งนี้ ไม่ใช่เพียงว่าประเทศหนึ่งสามารถยืนหยัดต่อสู้กับมหาอำนาจได้อย่างไร แต่คือบทเรียนว่าความรักชาติความเป็นหนึ่งเดียว และการไม่ยอมแพ้ต่อชะตากรรมสามารถเปลี่ยนสมรภูมิให้กลายเป็นตำนานได้ไทยแลนด์ได้พิสูจน์แล้วว่าไม่ว่าจะเจอกับศัตรูที่แข็งแกร่ง แม้สมรภูมิจะเต็มไปด้วยความสูญเสียแต่ท่ามกลางความมืดมิดนั้นกลับมีแสงแห่งความหวังที่คอยส่องนำทางให้คนไทยก้าวต่อไป ความหวังนั้นไม่ได้มาจากอาวุธที่ทันสมัย หรือกำลังพลที่แข็งแกร่งเพียงอย่างเดียว หากแต่มาจากความศรัทธาและความรักในผืนแผ่นดินของประชาชนทุกคนที่พร้อมจะยืนหยัดเคียงข้างกันไม่ว่าจะเป็นเด็กเล็กที่วาดภาพธงชาติส่งให้ทหารแนวหน้าเพื่อเป็นกำลังใจคุณตาคุณยายที่อาสาหุงหาอาหารแจกจ่ายหรือแม้กระทั่งคนหนุ่มสาวที่อาสาสมัครเข้ามาช่วยงานแพทย์พยาบาล ทุกคนคือฟันเฟืองเล็กๆที่รวมพลังกันสร้างกลไกอันยิ่งใหญ่ เพื่อให้ชาติไทยก้าวผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปได้ บนสนามรบความเหน็ดเหนื่อยของทหารที่ยืนหยัดต่อสู้มาอย่างยาวนานถูกแทนที่ด้วยความภาคภูมิใจทุกครั้งที่พวกเขามองเห็นธงชาติไทยโบกสะบัดเหนือแนวรบมันคือเครื่องเตือนใจว่าการเสียสละทุกหยดเลือดและหยาดเหงื่อไม่ได้สูญเปล่าเสียงก้องของคำว่าเพื่อชาติคือพลังที่ทำให้พวกเขายังเดินหน้าต่อไปแม้จะต้องเจอกับศัตรูที่โหดเหี้ยมเพียงใดก็ตามขณะเดียวกันศัตรูเอง ก็เริ่มตระหนักว่าพวกเขากำลังเผชิญหน้ากับกองทัพที่ไม่ใช่เพียงกองกำลังติดอาวุธแต่คือกองทัพที่มีทั้งหัวใจและจิตวิญญาณของคนทั้งชาติหนุนหลังอยู่ สงครามครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่การเผชิญหน้าระหว่างอาวุธ หรือกำลังพลแต่คือการประลองระหว่างจิตใจและศักดิ์ศรีเมื่อเวลาผ่านไปโลกทั้งโลกต่างจับตามองการยืนหยัดของไทยแลนด์ด้วยความทึ่งและเคารพเพราะนี่คือบทพิสูจน์ว่าแม้จะเป็นประเทศเล็กแต่หากประชาชนมีความกล้าหาญและความเป็นหนึ่งเดียวก็สามารถสร้างตำนานแห่งชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ได้